สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือ2 แอคคอร์ด มือ2นะครับกับกันมาอีกแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอีกหนึ่งรุ่นนะครับหลังจากที่เมื่อวานขึ้นไปแล้วนะฮะตัวท็อปเหมือนกันนะครับคันนั้นปี 2021 นะแต่คันนี้เป็นปี 2019 นะครับราคาถูกลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะสำหรับตัว Toyota Camry นะครับ 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปสุดสุดตารางของ Camry แล้วนะครับในยุคของปี 19 นะครับนะได้เป็นสีบรอนซ์ด้วยคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะของบริษัท True Leasing นะครับขอเอ่ยชื่อเลยนะครับแล้วพี่ดูนะสีเท่ากันทุกเม็ดเลยนะสีเท่ากันทุกชิ้นเลยนะครับนะได้เป็นสีขาวมุกนะครับนะเรียงคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะน่าจะอยู่ประมาณสัก 60นะฮะใสๆอยู่นะครับขับกลางวันดีนะกลางคืนก็โอเคอยู่นะครับล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับยาง Bridgestone นะฮะด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยมีให้ 4 จุดนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตัวไฮบริดนะฮะสวยจริงๆพี่คันนี้นะครับใครหาอยู่นะออกห้างอยู่1,799,000นะครับตีว่า1.8 ล้านแล้วกันนะเพชรยนต์ขายอยู่ 949,000 บาทนะครับราคาไม่แรงเลยนะสำหรับคันนี้นะครับนะถูกกว่าคันเมื่อวานที่ผมขึ้นไปนะครับนะย้อนกลับไปดูได้เลยนะฮะไก่คันหนึ่งนะครับปี 21ขายอยู่ 989,000 บาทนะครับสำหรับตัวปี 21 นะครับแล้วก็คันนี้ปี 19 นะฮะต่าง 2 ปีพี่นะครับเลขไมล์ 79,000 โลนะครับถูกกว่าด้วยนะครับเลขไมล์น้อยกว่านะครับของบริษัท True Leasing นะครับนะโอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยครับ มาดูกันต่อในส่วนของภายในนะครับนะฮะคันนี้ ผมถ่ายในช่วงของวันที่ 17 นะครับมกราคมนะครับพื้นที่จำกัดนิดนึงนะครับเลยใช้พื้นที่ของข้างๆ ที่เป็นการจอดรถปล่อยนะครับพี่ดูข้างในนะครับคันนี้ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะฮะยังเหลือหัวเกียร์นะครับนะยังเหลือหัวเกียร์อยู่นะครับแผงประตูด้านหน้าสวยๆนะสเปคให้มาเต็มล้นๆอยู่แล้วนะสำหรับตัว Camry ตัวท็อปนะครับระบบความปลอดภัยมีให้ล้นอยู่แล้วนะครับเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับนะฮะแล้วก็นี่นะเม็ดโอเม็ดอาร์คสวยๆนะฮะกระจกเดิมโตต้านะฮะติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับนะฮะแล้วก็ตรง soft touch ตรงนี้นะครับ เนี่ยให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะส่วนสเปคต่างๆนะครับนะย้อนกลับไปดู คันก่อนหน้านี้ได้เลยนะฮะสเปคเดี๋ยวผมอาจจะไม่สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเพราะ พื้นที่แล้วก็ใช้เวลาจำกัดนะครับคันนี้นะฮะแจ้งว่ามีเข้ามาใหม่แล้วกันนะฮะเป็นการอัปเดตสต็อกเข้ามานะครับนี่นะฮะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับแล้วก็ปรับพนักพิงนะครับมี Memory Seat ให้นะครับ Airbag 9 ใบ พวงมาลัย Multifunction นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะแล้วก็ ในเรื่องของตัว Lane Keep นะครับนะฮะแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับโหมดการขับขี่ Eco Mode Normal Mode นะครับ Sport Mode นะครับมีมาให้ EV Mode มีมาให้นะแล้วก็ตัวท็อปต้องเป็นอย่างนี้พี่นี่นะฮะตัวท็อปต้องมีเบาะมีลมเป่าอยู่ข้างหลังนะครับหลังคาซันรูฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูสักนิดหนึ่งก็ได้นะเลขไมล์ 79,000 โลนะครับ นะฮะ ไฟไม่มีโชว์นะ นี่ นะครับกราฟิกขึ้นมาค่อนข้างสวยเลยนะครับเหมือนกันหน้าจอก็ฝั่งนี้เหมือนกัน นะครับเลขไมล์ที่ปรากฏนะครับนะ79,000 โลนะฮะ แล้วก็สัญลักษณ์ที่มีการเปิดอยู่นะฮะมี blind spot monitor นะครับ rear cross traffic alert นะแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะครับตรงนี้ยังเป็น EV mode อยู่นะครับการทำงานนะฮะเครื่องเสียงนะฮะเป็นตัวของ JBL นะครับตัวท็อปต้อง JBL เท่านั้นนะครับนะลำโพงนะมี tweeter นะครับแล้วก็ลำโพงนะฮะใต้กระจกบังลมหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของ เบาะไม่ใช่สิตรงแผงประตูด้านหน้านะคู่หน้านะครับเท่ากับว่าข้างหน้ามี 6 ตัวแล้วนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ แอร์นะครับปรับแยกซ้ายขวาเป็น nano เอด้วยนะครับ wireless charger มีมาให้นะครับค่อนข้างครบถ้วนเลยคันนี้นะครับ 949,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 นะคันนี้นะครับโอ้โหไปดูนะสวยจริง ด้านหลังนะสวยๆแล้วก็ตรงนี้ นะครับ ตัวท็อปต้องได้อย่างนี้นะพี่นะครับโอ้โหพลาสติกยังอยู่เลยนะครับเนี่ยจุดแผงควบคุมด้านหลังนะครับควบคุมในส่วนของแอร์ด้านหน้านะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ Entertainment ต่างๆนะครับแล้วก็ปรับเบาะตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ นะ ตรงนี้ นะฮะพรมของ Camry นะครับยังอยู่นะฮะโอ้โหคันนี้ได้สภาพ เดิมนะและพร้อมด้วยนะคันนี้นะครับนะเครื่องยนต์เป็น A25 นะครับนะ A25 แรงม้า211แรงม้านะครับ นี่สภาพสวยจริงๆพี่1837นะคันนี้นะครับนะอาจจะใช้เวลาสั้นหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ นะฮะเป็นการอัปเดตว่ามีรถเข้ามาอีก1คันนะสำหรับตัว Toyota Camry นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู นะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับรับประกัน นะครับ มาไปกันเร็วๆเลยนะพี่นะ ครับคลิปอื่นอาจจะละเอียดกว่านี้นะครับนี่คือเสียงของเครื่องยนต์นะครับ เสียงของเครื่องยนต์นะครับ เรดาร์นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับมีมาให้ นะครับ แล้วก็อันนี้คือเสียงของเครื่องยนต์นะครับโหเครื่องยนต์สวยๆเดิมๆนะครับน็อตฝาหน้าไม่มีขยับนะครับนะซีลกาวเดินน้องฝา นะฮะลูกกลมเม็ดอาร์คสวยๆนะสติ๊กเกอร์คำเตือน นะครับฝั่งนี้เหมือนกัน นะฮะโอ้โห สภาพนี้นะครับ warranty ในเรื่องการเช็คระยะนะครับตรงตามระยะ นะสำหรับตัว Camry นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะไฟปอดไลท์เป็น LED นะครับ ฝั่งทางด้านซ้าย นะฮะเบาะปรับไฟฟ้านะครับเหมือนกันเลยเหมือนกับฝั่งคนขับนะครับ แผ่นเพจ ผลิตเมื่อ September นะครับกันยายนปี 2019 Made in Thailand นะครับรหัสเครื่อง A25A นะครับเลขตัวถังมีให้ชัดๆนะสวยๆคันนี้นะครับไฟ ambient light นะครับฝั่งทางด้านซ้ายสวยๆนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังฝาท้ายนะครับ ปึ๊บนี่นะน็อตไม่มีขยับนะครับ ซีลกาวเดิมฝานะโคมไฟเดิมนะไทยโกยโตนะครับอันนี้ผมถ่ายกลางวันนี่นะสีของสีลงพื้นนะครับลูกไฟมีสากนะครับ ได้สภาพเดิมๆพี่คันนี้กระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะด้านหลังนะฝั่งนี้นะครับ โอ้โหไม่มีช้ำพี่นะครับด้านล่าง เป็นยางอะไหล่นะครับนะลายเดียวกันเลยนะครับบล็อกขันล้อ ไม่ลงไม่แรงนะครับมีมาให้หูลากแล้วก็ไม้ขันล้อนะครับด้านหลังกว้างๆนะ พี่ดูโอ้โห ใครหาอยู่ให้ไวนะ 949,000 บาทนะครับ นะออกห้างอยู่1.8 ล้านนะครับราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะสำหรับคันนี้นะครับสีเท่ากันหมดเลยและเป็นสีขาวมุกนะครับนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่างวดอยู่ประมาณ 17,000 นะครับ เนี่ยสนใจเบอร์ผมมุมซ้ายด้านบนนะฮะ 0932699898 บีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเราดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทย68 แยก 1นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับนะฮะนอกจากนี้ยังมีรถครอบครัวรถกระบะอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็รถเก๋งจำพวก อัลติสนะครับแล้วก็รถเล็กๆพวก Vios Mazda ก็มีนะครับโอเคเข้ามาดูกันได้นะฮะโอเค ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ